สนับสนุนโดย LH Bank Flexi Invest Link ประกันชีวิตควบการลงทุนตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สนใจโทร หนึ่งสามสองเจ็ด
คุณผู้ชมคะเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันจันทร์เราจะมาปรับพอร์ตการลงทุนกับ LH Bank กันนะคะ ช่วงนี้นักลงทุนบ่นกันค่ะ โอ้โหทำไมบางทีลงทุนเนี่ยเล่นยากจังเลย จะไปที่ไหนเนี่ยก็เจอหุ้นผันผวน ลงทุนไม่ถูกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาจับจังหวะในการลงทุนค่ะ ว่ากันว่ากองรีทก็น่าสนใจไม่น้อย เพราะอะไรติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูทางเลือกที่น่าสนใจในภาวะที่การลงทุนผันผวนแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าก็เขย่าตลาดการลงทุนไปทั้งโลกและทำให้หลายคนกังวลว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะกลับมาชะงักงันอีกครั้งหนึ่งแนวคิดเรื่องการลงทุนเชิงรับหรือการลงทุนให้สอดคล้องให้เป็นไปตามผลตอบแทนของตลาดยังเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงอยู่วันนี้ก็เลยหยิบยกขึ้นมานะครับสำหรับตลาดที่ค่อนข้างผันผวนกองรีทหรือว่ากองทรัพย์สินที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมวันนี้นะครับคุณผู้ชมพาไปดูในกราฟิกแรกกันก่อนก่อนที่เราจะไปต่อสายพูดคุยกับผู้บริหารของ LH Bank กันนะครับไปไล่เรียงกันดูก่อนนะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกา สิบ ปีก่อนนะครับหรือว่าบอนด์ยิลด์ช่วงที่ เราสังเกตกันก่อนหน้านี้มีนาคมก็คือไตรมาสหนึ่งแล้วก็ยาวไปจนถึงกลางปีที่ผ่านมานะครับบอนด์ยิลด์หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกา สิบ ปีพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนและตอนนั้นหลายคนเริ่มกังวลเรื่องเงินเฟ้อว่าจะเร่งตัวหรือไม่ธนาคารกลางสหรัฐก็ดีทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ดีต่างพยายามที่จะออกมาแตะเบรกและพยายามจะบอกว่าตอนนี้เรื่องของเงินเฟ้ออาจจะยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่การจัดการกับโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าความกังวลก็ค่อยๆลดลงมานะครับแต่คุณผู้ชมลองดูปลายของกราฟสักนิดหนึ่งมันเริ่มกระดกขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้นะครับลงไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเริ่มเกิดความกังวลขึ้นแล้วจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนผ่านทางผลตอบแทนของบอนด์ยิลด์นะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ จากพันธบัตรสหรัฐเรามาดูกันต่อกับดัชนีตัวนี้ใครที่เป็นนักลงทุนน่าจะคุ้นเคยนะครับกับ วี ไอ เอ็กซ์ Index ซึ่งเป็นดัชนีความผันผวนตัวนี้นี่แหละนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตอนไหนหุ้นสหรัฐอเมริกาแดงเถือกตัวนี้ก็จะเขียวแล้วก็ดูเรื่องของความผันผวนได้เป็นอย่างดีทีเดียวเราจะสังเกตดูนะครับช่วงที่ผ่านมา เราเห็นตัว วี ไอ เอ็กซ์ Index ขึ้นลงขึ้นลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับแล้วดูที่ปลายกราฟเป็นสำคัญเพราะมันจะนำไปสู่บทสนทนาในวันนี้นะครับมันเริ่มที่จะชันมากขึ้นเริ่มที่จะเห็นความผันผวนมากยิ่งขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับจาก วี ไอ เอ็กซ์ Index ที่สอดคล้องกับ bond yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกา สิบ ปีเมื่อสักครู่เราไปดูเรื่องของการควบคุมตัวโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ากันหน่อยนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเริ่มกลับมาจับตาบางพื้นที่ก็สั่งให้ประชาชนกลับมาใส่หน้ากากอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปไล่เรียงกันดูตอนนี้ตัวเลขยังพุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาเคยกดตัวเลขผู้ป่วยรายวันให้อยู่ไปที่ หนึ่งหมื่น รายตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็น เก้าหมื่น รายแล้วสร้างความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับสายพันธุ์เดลต้าถ้าไปดูนะครับสหรัฐอเมริกากับยุโรปยังต้องเจอกับความท้าทายเรื่องนี้อยู่เหมือนกับประเทศอื่นๆทั่วโลกแม้ว่าล่าสุดนะครับทางยุโรปจะพยายามทำสัญญาแล้วก็เร่งไปคว้าตัววัคซีนโนวาแว็กซ์นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนและยังเห็นความพยายามอย่างมากของชาติตะวันตกที่จะต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปถ้าไปไล่เรียงกันดูถึงสัดส่วนของผู้ป่วยครับ เดลต้าร้ายกาจทีเดียวเพราะว่าคิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยในสหรัฐเยอรมนี แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศส แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อิตาลี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเกือบจะทั้งหมดอยู่แล้วแล้วสายพันธุ์เดลต้าเราพอที่จะได้รับทราบข้อมูลกันมาอยู่แล้วว่าติดกันง่ายกระจายได้เร็วบางทีใช้เวลา ห้าถึงสิบ วินาทีติดกันได้แล้วนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปถ้าไปดูผลตอบแทนของตลาดหุ้นมองเป็นสองกรณีแบบนี้มองตั้งแต่ต้นปีก็คือหนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันกับมองตัดครึ่งปีนะครับเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกเรายังเห็นสถานการณ์ค่อนข้างสดใสการกระจายวัคซีนตามจุดต่างๆของโลกเป็นไปอย่างดีแต่ครึ่งปีหลังเริ่มมีความกังวลเรื่องสายพันธุ์เดลต้านะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าผลตอบแทนแล้วก็ดูจากกราฟนะครับก็ยังจะเห็นตั้งแต่ตัว วี เอ็น Index นะครับ Stock หกร้อย หรืออย่างเซ็ตของเราตัวตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจีนก็ยังมีปัจจัยลบนะครับเรื่องของการควบคุมกิจการภายในประเทศทีนี้ไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปตัดเฉพาะครึ่งปีนะครับเราก็จะเห็นอัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นดัชนีเหล่านี้มันสะท้อนอะไรนะครับตั้งแต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับตัวเลขตรงนี้แล้วก็ไล่เรียงลงมาจนถึงตัว Stock หกร้อย เซ็ตของเราตัวเลขติดลบด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นมันก็สอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจดูในกราฟิกถัดไปนะครับ กราฟิกถัดไปเราจะเห็นราคาน้ำมันดิบล่วงหน้า ดับเบิลยู ที ไอ ตัวนี้สะท้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแล้วก็ทำราคาส่งมอบล่วงหน้าสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะมองว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจน่าจะกลับมาตอนนี้เริ่มกราฟดิ่งลงมาอีกแล้วเพราะว่าท้ายที่สุดเมื่อแถลงออกมาปรากฏว่าตัวอุปทานของน้ำมันยังมีล้นเกินอยู่เยอะนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ พอจะทำให้เห็นภาพแล้วนะครับแล้วก็มา พิจารณากันเรื่องของการลงทุนในกอง trust หรือว่ากองทรัพย์สินที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ช่วงที่ผ่านมาถือว่ากองรีทยังให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับเกาะใกล้เคียงกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่แหละครับก็คือหัวข้อที่เศรษฐกิจ Insight หยิบยกมาคุยและเดี๋ยวจะไปต่อสายพูดคุยกับผู้บริหารของ LH Bank ว่าตลาดผันผวนแบบนี้ลงทุนยากแบบนี้หรือว่ากองรีทอาจจะเป็นทางเลือกที่ใช่ครับคุณชวิรัตน์ครับ
ค่ะนะคะและตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยค่ะผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก LH Bank ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเพิ่มศักดิ์คะถ้าเราดูในช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหุ้นค่อนข้างที่จะมีความผันผวนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มวัฏจักรพวกน้ำมันแต่ว่าหุ้นกลุ่มเชิงรับอุปสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะเฮลท์แคร์หรืออสังหาริมทรัพย์ดูแล้วผลตอบแทนเนี่ยก็ไม่ได้ผันผวนเท่ากับกลุ่มวัฏจักรอยากจะให้ช่วยเล่าภาพตลาดหุ้นสหรัฐค่ะในช่วงที่ผ่านมาให้เห็นภาพชัดขึ้นหน่อยค่ะ
ครับได้ครับ <coughs> คือช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันปรับตัวกันค่อนข้างผสมผสานนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นของเอ่อในกลุ่มเศรษฐกิจพัฒนาแล้วนะครับหรือว่า development market เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดัชนีอย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับแล้วก็ดัชนี Stoxx หกร้อยของยุโรปเนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นอันโดดเด่นของพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับรวมถึงพวกกลุ่มผู้ผลิตสินค้าฟุ่มเฟือยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ราว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนดัชนี Stoxx หกร้อยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับด้านตลาดหุ้นในประเทศกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับหรือว่า emerging market เนี่ยปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยมีปัจจัยกดดันมาจากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยที่มันอยู่ในแนวโน้มแข็งค่านะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะครับรวมไปถึง sentiment ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยที่ปรับลดลงมาแรงนะครับหลังภาครัฐเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบบริษัทเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นส่งผลให้ดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index เนี่ยที่รวมหุ้นเทคโนโลยีจีนนะครับที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย ปรับตัวลดลงไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับมีเพียงตลาดหุ้นอินเดียนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะเริ่มมีการขายสุทธิออกมาค่อนข้างมากนะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญนะครับโดยดัชนี Nifty ห้าสิบเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทะลุแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งหมื่นหกพัน จุดขึ้นมาได้นะครับส่วนหุ้นในกลุ่มวัฏจักรของสหรัฐเนี่ยมันก็มีความผันผวนที่เพิ่มขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานนะครับหลังราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับโดยหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยให้ผลตอบแทนติดลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เพียงเล็กน้อยนะครับมีเพียงกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากว่าผลการดำเนินงานเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับทางด้านหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วงกว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเจอกับแรงขายทำกำไรแล้วเหมือนกันนะครับเนื่องจากมุมมองของบริษัทเองนะครับรวมถึงนักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มออกมาเตือนว่าการเติบโตของยอดขายและกำไรเนี่ยจะเริ่มลดลงอย่างมีนัยยะนะครับจากจากฐานที่สูงของปีก่อนแล้วก็ภาวะขาดแคลนชิปนะครับมาที่หุ้นในกลุ่มเชิงรับกันบ้างนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับโดยกลุ่มผู้ให้บริการสาธารณูปโภคเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Healthcare เนี่ยบวกขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อสังหาริมทรัพย์นี่ก็บวกขึ้นมาได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคก็บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้าน bond yield สิบปีของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับจากระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก่อนจะฟื้นตัวขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันชี้ให้เห็นเลยว่านักลงทุนเนี่ยเข้าสู่โหมดปิดความเสี่ยงมากขึ้นส่งผลให้พวกหุ้นในกลุ่มเชิงรับได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ฟังกลยุทธ์การลงทุนแนวโน้มการลงทุนแล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องของการลงทุนเชิงรับนะครับและพูดถึงกองทรัพย์สินที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองรีทนักลงทุนไทยมีทางเลือกอะไรโดยเฉพาะในแต่ละกลุ่มของสินทรัพย์บ้างครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มลีดนะครับผมขอแบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักๆนะฮะที่นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถเลือกลงทุนได้ผ่านกองทุนรวมในประเทศไทยนะครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นกองทุนลีดไทยนะครับโดยกองทุนประเภทนี้เนี่ยจะลงทุนในลีดไทยเพียงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีสินทรัพย์ประเภทห้างสรรพสินค้าโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าตึกสำนักงานและก็ศูนย์กระจายสินค้าอยู่ในกองทุนนะครับแบบที่สองนะครับจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในลีดไทยนะครับแต่ว่าจะมีการลงทุนในกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือที่เราเรียกกันว่า Infrastructure Fund ด้วยนะครับโดยกองทุนโครงสร้างพื้นฐานไทยที่นิยมกันเนี่ยจะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเสาสัญญาณมือถือนะครับทางด่วนระบบรางของรถไฟฟ้าและก็โรงไฟฟ้านะครับแบบที่สามนะครับคือกองทุนลีดไทยผสมกับสิงคโปร์โดยกองทุนประเภทนี้เนี่ยจะมีลีดของสองประเทศนี้เป็นหลักนะครับแต่บางกองทุนเนี่ยก็จะมีลีดของฮ่องกงแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยเพิ่มมาด้วยบ้างนะครับข้อดีของกองทุนลีดประเภทนี้เนี่ยคือกองทุนจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับกองทุนที่มีลีดไทยเพียงอย่างเดียวช่วยลดความเสี่ยงในยามที่นักลงทุนเนี่ยมีการขายกองทุนออกมามากๆได้นะครับแบบที่สี่นะครับแล้วก็เป็นแบบสุดท้ายนะครับคือกองทุน Global REIT นะครับโดยกองทุน REIT ประเภทนี้เนี่ยจะเน้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้วเป็นหลักนะครับโดยจะอยู่ในสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ญี่ปุ่นอีกราว สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็จะมีอยู่สี่ประเภทนี้ครับ
ค่ะและหากว่านักลงทุนสนใจจะลงทุนในกองทุนลีดในช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะมีกองทุนลีดอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับผู้ที่ลงทุนใน REIT ไว้อยู่แล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ยังแนะนำให้ถือต่อไปนะครับสำหรับกองทุน REIT ทุกประเภทที่ได้กล่าวไปในช่วงก่อนหน้านะครับ สำหรับ REIT ไทยนะครับหรือว่า REIT ไทยที่ผสมกับสิงคโปร์เนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในไทยจะยังรุนแรงนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่รายวันก็ทะลุ สองหมื่น คนขึ้นมาแต่กลุ่ม REIT ไทยเนี่ยถือว่าปรับตัวลดลงไม่มากนักนะครับโดยปรับตัวลดลงเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าเงินปันผลเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงแล้วก็มี valuation เนี่ยที่ไม่แพงนะครับทำให้คนที่ถืออยู่เนี่ยไม่ค่อยขายกันออกมาเท่าไหร่แล้วนะครับเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดมันดีขึ้นเนี่ยกลุ่ม REIT ไทยก็น่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีสำหรับ global REIT เนี่ยเรายังแนะนำให้นักลงทุนถือต่อไปเช่นกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยแล้วก็ยุโรปนะฮะในภาพใหญ่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะพุ่งขึ้นมาก็ตามในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าแต่ตัวเลขผู้ติดผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยหนักเนี่ยมันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นมากตาม จากการฉีดวัคซีนในวงกว้างที่มีประสิทธิภาพล่าสุดนะฮะบริษัทที่ชื่อว่า Simon Property ที่เป็น REIT ชื่อดังของสหรัฐเนี่ยที่เน้นไปที่ธุรกิจด้านการบริหารพื้นที่สำหรับห้างสรรพสินค้า Outlet แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยและมีกองทุนชื่อดังถืออยู่หลายกองเลยได้รายงานว่ายอดขายของบริษัทในช่วงไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้กลับไปที่ระดับเดียวกับช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดในระดับ pandemic แล้วนะครับโดยยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ยอดเช่าพื้นที่เนี่ยก็กลับมาอยู่ในระดับสูงแล้วเช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าช่วงสองปีก่อนที่ระดับ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นอันนี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกับช่วงตอนก่อนเกิดการแพร่ระบาดเข้าไปทุกขณะแล้วสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทุนในกอง REIT นะครับแล้วก็สนใจที่จะเข้าลงทุนเนี่ยนักลงทุนสามารถเข้าลงทุนในกอง REIT ทั้งสี่ประเภทที่ผมได้แนะนำไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับหรืออยากจะแนะนำให้ลงทุนผสมกันระหว่างกองทุน REIT ไทยผสมกับสิงคโปร์นะฮะควบคู่ไปกับกองทุน REIT แบบ global นะครับเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงทั้งในด้านภูมิภาคและก็สภาพคล่องครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยจาก LH Bank นะครับก็มาวิเคราะห์ให้เราสำหรับส่วนที่น่าสนใจกับกองรีดนะครับตลาดยังมีความผันผวนอยู่ปัจจัยเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ายังเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีการลงทุนเชิงรับสำหรับกองทรัพย์สินที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองรีดไปลงทุนในกองทุนไทยควบคู่กับสิงคโปร์หรือว่าไปลงทุนในกองรีดที่ไปลงทุนในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปก็ยังให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจกันอยู่นะครับทุกวันจันทร์เราก็จะมีบทวิเคราะห์แบบนี้จาก LH Bank มาฝากกันและสะดวกสำหรับคุณผู้ชมที่ลงทุนในกองทุนนะครับตอนนี้ LH Bank เขามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า LH Bank M Choice ให้คุณผู้ชมสามารถซื้อขายกองทุนผ่านทางมือถือได้เลยนะครับกับ สิบสอง บลจ.ชั้นนำสะดวกสบายตอบโจทย์ยุคชีวิตวิถีใหม่ นอกจากนี้นะครับมีบริการพิเศษในกลุ่ม Facebook ครับคุณผู้ชมเข้าไปที่หน้า Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นี่เป็นสังคมแห่งใหม่ของนักลงทุนที่จะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนได้โดยตรงนะครับพิมพ์จับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นะครับจากนั้น LH Bank ก็จะชวนเข้ากลุ่มแล้วเกาะติดได้ตลอดทั้งวันนะครับไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แฟนเพจของทางธนาคารก็คือ LH Bank ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันหน่อยนะคะยอดการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมเก้าเดือนนี้ยอดโตแบบก้าวกระโดดได้ถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทเป็นยังไงตามกันช่วงหน้าค่ะ